ใจ รู้ว่าราชบุตรเทพประธานมีพระคู่มั่นแต่บุคคลที่จะปลอบใจครับ มาแล้วครับเทพฤทธิ์
ดวงพร
ถึงกับตกใจนะครับ
เออ ดวงพร เจ้าร้องไห้นี่ เจ้าร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรเจ้า
เปล่าไหมคะ
ดวงพร พี่รู้นะ ที่เจ้าร้องไห้ เสียใจเรื่องไอ้เทพทานใช่ไหม ไอ้เทพทานมีคู่มั่น แล้วเจ้าก็แอบรักไอ้เทพทาน พี่พูดถูกต้องใช่ไหม
เปล่านะไหมคะ ที่หม่อมฉันร้องไห้ หม่อมฉันร้องไห้ เพราะแสดงความยินดีต่างหาก
โกหกใครมันโกหกได้ แต่โกหกใจตัวเองมันโกหกไม่ได้ พี่เข้าใจว่าเจ้าน่ะเสียใจ แต่จะบอกอะไรไว้ให้นะ ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก ไอ้เทพทานมีคู่มั่นแล้ว ก็ปล่อยให้เขามีไป และเจ้าลองมองผู้ชายในแผ่นดินสารภูมิเนี่ยมีมากมาย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
มีที่รักเจ้าก็เยอะมาก
อ่าฮะ
ลองมองไปทั่วๆเนี่ยมองไปทั่วๆเนี่ย
ตอนนี้
มันจะมีอยู่คนเนี่ย
เตยมันไม่อยู่อ่ะ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆใส่ชุดสีชมพูไอ้คนนั้นแหละเอาไปเถอะ
คือที่มันจะอยู่ตรงกลางอะค่ะอยู่ริม ปูนเลยอ่ะ เป็นเสื่อค่ะพี่
ใส่ชุดสีชมพูด้วยเหรอ
เออ
ไม่เอาหรอกเจ้าชู้กะล่อนปีปอน
เอาไว้อ่ะ
ไว้ใจไม่ได้
โอ้โห
ได้แล้วทิ้ง ฉันก็ไม่เอา
โอ้โห อีงามไส้
ไง
มึงพูดอะไรเนี่ย
ก็พูดเรื่องจริงอะ
น้องพร
ไม่คะ
เอาสู้ไปไม่ถูกเลย
เห็นไหมแม่ความจริงมันเกิดแล้ว
น้องพร เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องอ้อมค้อมเลย ที่พี่มาวันนี้เนี่ย
มาทำไมพี่คะ
พี่อยากได้ดวงพรเป็นเมีย รับรองไม่มีเสียใจไงเทพทานแน่
เสด็จพี่ไทย เสด็จพี่พูดอะไรออกมา
ทำไมอ่ะ
เราทั้งสองคนเป็นถึงพี่น้องกันนะไหมคะ
เป็นเพียงแค่ศักดินาเท่านั้นอ่ะ
ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหรอไหมคะ
มันจะเกินไปได้ยังไง
ทางที่ดี ผมฉันคิดว่า ออกไปจากตำหนักของฉันเดี๋ยวนี้
ดวงพร พี่พูดดีๆแล้วไม่ยอมใช่ไหม ถ้าไม่ยอม
กลับไปเถอะไหมคะ
ปั้งนะเว้ย
เอาแล้วครับ
เสด็จพี่
โดนปากดีอ่ะ สวยเลย
ตกลงกันด้วยดีไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลังกันแล้วครับตอนนี้
พี่เห็นน้องดวงพร หัวอกมันร้อนเป็นไฟ
ออกไปแล้วไหมคะ
พี่อยากเคียงคู่ อยู่ใกล้ ไม่เห็นใจ พี่หรือจะยอมไหมวันนี้จะขอ หานหัก ถ้าหากไม่รักจะปั๊ม
พี่เทพฤทธิ์คิดระยะ พี่ยามาทำเป็นดื้อ พี่ตกเป็นข่าวต้องทั้งสาวทั้งแก่
โอ้โห
จริงไหม
อ๋อมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเลิกจะยอมไหม ยอมเหอะ
เอาละครับโอ้โหเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยจะมีครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงเอาจริงเลยไงเนี่ย โอ้ เย้ ฟัง